สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาช้าหน่อยนะคะ เพราะเมื่อคืนง่วงมากเลย คำนวณไม่ได้เลยค่ะทุกคนก็เลยมาคำนวณตอนเช้าให้เนาะ ก่อนจะไปดูไปฟังนะคะ เรามาฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะยูก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนสลากกินแบ่ง ของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะ ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังให้มากๆ ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันเมื่อวานนี้ ลาวสตาร์นะคะ เข้าตัวรองหกเนาะในสูตรไม่มีศูนย์นะคะ ทุกคน มีแต่หนึ่งกับหกแต่ไม่มีศูนย์เนาะ เรามาดูของวันนี้นะคะ ให้เด่นศูนย์เก้า ศูนย์สอง เก้าสอง หนึ่งหก หนึ่งสาม หกสาม สองศูนย์เก้า หกศูนย์สอง หนึ่งเก้าสอง สามหนึ่งหก ศูนย์หนึ่งสาม เก้าหกสาม หกสองศูนย์เก้า ศูนย์สามหนึ่งหก ศูนย์หนึ่งเก้าสองนะคะ เด่นศูนย์เก้าสำหรับลาวสตาร์วันนี้นะคะ มาต่อกันที่มาเลเมื่อวาน สูตรหลุดสนั่นนะคะ สลับกันก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ เมื่อวานนี้มาเลก็หลุดนะคะ เรามาดูมาเลของวันนี้ค่ะ เด่นสี่เจ็ด สี่สอง เจ็ดสอง สามหก สามห้า หกห้า สองสี่เจ็ด สามสี่สอง หกเจ็ดสองนะคะ ตื่นนอนใหม่แล้วเสียงแหบนะคะทุกคน ห้าสามหก สี่สามห้า เจ็ดหกห้า ห้าสองสี่เจ็ด สี่ห้าสามหก สามหกเจ็ดสอง เด่นสี่เจ็ดค่ะ ฮานอยเมื่อวานนี้เข้าไม่เข้าไม่ค่อยดีนะคะ ทุกคนคือหลุดหลุดหลุดหมดเลยนะคะ แต่เข้าก็เข้าตัวรอง ถือว่าหลุดทุกสูตรนะคะเมื่อวานของฮานอย แอดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้นะคะ วันนี้ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่นเจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เก้าสี่ ห้าสอง ห้าศูนย์ สองศูนย์ สี่เจ็ดเก้า ห้าเจ็ดสี่ สองเก้าสี่ ศูนย์ห้าสอง เจ็ดห้าศูนย์ เก้าสองศูนย์ เห็นวันนี้คำนวณเมื่อคืนนี้นะคะคำนวณต่อไม่ได้ เขียนผิดเขียนถูกก็เลยหยุดนะคะทุกคน ศูนย์สี่เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ห้าสอง ห้าสองเก้าสี่ เด่นเจ็ดเก้านะคะ ฮานอยพิเศษค่ะ เด่น เก้าศูนย์ เก้าสอง ศูนย์สอง เจ็ดห้า เจ็ดสี่ ห้าสี่ สองเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าสอง ห้าศูนย์สอง สี่เจ็ดห้า เก้าเจ็ดสี่ ศูนย์ห้าสี่ เจ็ดสองเก้าศูนย์ เก้าสี่เจ็ดห้า สี่ห้าศูนย์สอง เด่น เก้าศูนย์ นะคะ ต่อกันที่ฮานอยปกติค่ะ เด่น สี่แปด สี่เจ็ด แปดเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า สองห้า เจ็ดสี่แปด เก้าสี่เจ็ด สองแปดเจ็ด ห้าเก้าสอง สี่เก้าห้า แปดสองห้า เก้าเจ็ดสี่แปด สี่ห้าเก้าสอง เก้าสองแปดเจ็ด นะคะ เด่น สี่แปด ฮานอย วี ไอ พี นะคะ เด่น สามแปด สามหนึ่ง แปดหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก สี่หก หนึ่งสามแปด ห้าสามหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง หกห้าสี่ สามห้าหก แปดสี่หก สี่หนึ่งสามแปด แปดหกห้าสี่ ห้าสี่ แปดหนึ่ง เด่น สามแปด ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้าเนาะ ขอให้สูตรของช่องยูมารุมฮักนะUเข้านะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าคืนนี้วันนี้ สวัสดีค่ะ